สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะคะสำหรับทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะ วันนี้ก็กำลังเดินทางไปส่งลูกค้าที่อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากที่เราเอารถนะคะ ไปโชว์ออกบูธที่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์มานะคะ ทีนี้ก็ระยะการเดินทางที่เราจะเดินทางต่อก็ประมาณหนึ่ง ร้อยกิโลนะคะ จาก อำเภอปราสาทนะคะ ไปถึงที่อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สำหรับสเปคช่วงล่างของคันนี้ก็คือคานหน้าเพลาท้ายของ Hino เอฟ ซี นะคะ เกียร์ลูกหน้า Isuzu Rocky ค่ะ แล้วก็ สโล Toyota ห้า แอล ค่ะ ระบบเบรกเป็นระบบเบรกลมอิสระนะคะพวงมาลัย power ตัวถังจะอยู่ที่ กว้างสองเมตรสิบนะคะ สูงเมตรสี่สิบ ยาวเฉพาะตัวถังอยู่ที่สามเมตรหกสิบค่ะ ช่วง ช่วงล่างนะคะของเราก็โครงสร้างจะเน้นในเรื่องของการรับน้ำหนักได้จริงนะคะ อย่างเช่นชุดแหนบก็เป็นชุดแหนบเจ็ดเจ็ดเส้น เป็นแหนบใหม่นะคะ แหนบเต้าใหม่ รองรับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เพราะว่าเราอัดเข้าไปเพื่อรับน้ำหนักได้ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัน